ก็ป่าบ่เล่นเล่นแต่ผู้ชาย
บักแตงโมนะคะบักแตงโมพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆหวานๆสั่งได้ใต้ลิงก์ด้วยค่ะ ลูกนี้สามโลแปด
ขายจักบาท
ขายเจ้าบาท สามสิบค่ะ สามสิบลูกใหญ่ๆเลยค่ะ สนใจทักเพจได้ด้วยค่ะ ใต้เพจค่ะ
น้องจิ๊บ
หวานๆแซ่บๆค่ะ
เพจน้องจิ๊บนะคะ
ใส่น้องจิบ
เพจน้องจิ๊บนะคะแตงโมน้องจิ๊บปลูกเองค่ะ
โอ้
สดๆจากไร่เลยค่ะ
น้องจิ๊บปลูกเองบ่
ค่ะ
โอ้น้องจิ๊บน้องจิ๊บปลูกเองยิ้มๆนะน้องจิ๊บน้องจิ๊บน้องจิ๊บยิ้มนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยว ติดติดติด
จะได้
ติด เดี๋ยวไปเห็นบอกเพียงบอกโทษนะ
มื้อนี้ได้นางเอก เอ็ม วี มาใหม่เด้อครับได้แนะนำตัวนางเอกเอาแนะนางเอก เอ็ม วี แนะนำตัวเนี่ยนางเอก เอ็ม วี ใหม่ช่อง
เอ็มวีมาเที่ยวสวน
ช่องลุงมิตร
ค่ะ
มาเที่ยวสวนแตงค่ะมาเที่ยวสวนแตงโมด้วยค่ะเด้อ
แล้วสิว่าจะได้
นางเอกนางเอก เอ็ม วี
ยังบ่มีแฟนด้วยค่ะยังบ่มีแฟน
นางเอกเอ็มวีใหม่
ยังบ่มีแฟนโสดค่ะ
เสิร์ชค่ะ ชอบคนร้อนบ่ค่ะ
ตอบก็รอค่ะตอบก็มีเงิน
บ่รอค่ะแต่ของไงกับพ่อค่ะหลานมา
รอกับใหญ่เนี่ยอันใด
เอาไงค่ะ
โสดเลยค่ะ โอ๊ย
เอาไงค่ะรอไว้ที่หลังค่ะ อืม
ยิ้มใส่กล้องนะครับยิ้มใส่กล้องแน่
มีผู้ใดสนใจทักมาได้ค่ะเด้อยังบ่มีแฟนค่ะ
นั่งนางเอก นางนางนางเอกนางเอกใหม่ เอ็มวี เด้อนี่นางเอกใหม่
นางเอกเอ็มวีมาขายบักแตงค่ะวันนี้
เอาไปขายแตงมามารีวิว
มีผู้สาวมาซื้อบักแตงโม
มาขายบักแตงค่ะ
รีวิวรีวิวแตงให้มารีวิวแตงโมให้ โอ้ขายแตงโม
ทุกทุกหน่วยค่ะแดง
มันใหญ่มันใหญ่สำนมบ่ล่ะ
โอ้ยนมใหญ่กว่าค่ะ
นมใหญ่กว่าบ่โอ้ย
นมหาร่อยซีซีค่ะ
โอ้
บักแตงมือใหญ่ตำนมค่ะ
เปิดเปิดโซ่ก็
ว้าย
เปิด เปิด
เปิดโซ่กับเพจ
จ้า
เปิด
ปิวเลย
เปิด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 นมกับแตงโมโซ่นี่ เพจปิวเลยนะ
เพจปิวเลย
บ่ได้เลยครับเออเปิด
บ่ได้ได้ค่ะ
เปิดเปิดนี่เพจปิวเลย
สนใจบักแตงทักลิงได้เด้อค่ะบ่แพงค่ะขายกันเอง หน้าร้านนี่ซ้ำนี่นี่ แปดสิบเก้าสิบได้ค่ะเขาขายนี่ แต่บ้านหมู่เฮาเป็นกันเองค่ะหน่วยละสามสิบหน่วยใหญ่ค่ะหวานพร้อม
ซิมได้บ่
อาซิมได้ค่ะซิมได้ค่ะ
ซิมคนก็ได้
ซิมแล้วก็ต้องซื้อน้ำเด้อค่ะ
ซิมคนก็ได้บ่คะ ซิม
หอมแก้มหอมแถมซื้อหน่วยหนึงหอมแก้มผู้สาวเทื่อหนึงได้บ่
อ่าได้ค่ะ
เออ แน่นอนแน่นอน
ซิมคนได้บ่คะ
ได้จ้า
ขอเบอร์หน่อยค่ะ ขอเบอร์คนค่ะ
พ่อเหรอลูกศิษย์